ไปครับทุกคนเดี๋ยวพาไปจับปลากัน
ถึงกันไว้ก่อน
เราจะทำที่ดักไว้ก่อนนะครับ กันปลาออกครับ
ปลาดุกปลาดุก
เราดักไว้แล้วนะครับ มันจะเอามาเอาปลากันที่อยู่ในท่อกันที่ต่อจากคลองชลประทาน ไม่รู้ว่าจะมีปลาไหมข้างในแต่เมื่อกี้เห็นปลาดุกตัวหนึ่งนะเพื่อนๆแต่สิงโตต้องมุดเข้าไปข้างในนี้แล้วก็ไปจับนะครับ เราสวิงตักเอาเพราะว่าน้ำมันไม่ได้ไหลลงมานะครับมันเป็นท่อที่ตันอยู่ อาจจะมีโอกาสที่จะได้ตัว
ได้ตัวไหมคะ
ไม่ทันครับไม่ทัน ตัวใหญ่
ปลาอะไรคะ
ปลาดุกปลาดุก น้ำเริ่มขุ่นแล้วจะตักยากแล้วครับตอนนี้
ข้างในเขามีท่อไม่ใช่ท่อตรงนะคะตรงกลางเขามี ไอช่องว่างอยู่ระหว่างท่อค่ะ มาแล้วได้ ปลาดุก น้ำเริ่มขุ่นนะคะ นี
นี่ค่รับปลาดุก
หนึ่งแต้ม ไปค่ะ เข้าไปข้างใน น้ำมันขุ่นนะคะมองไม่เห็นปลา นี่ค่ะ ตรงกลางท่อกว้างนะคะนี่ เมื่อกี้คุณสิงโตเจอปลาดุกตัวใหญ่ แต่ว่า
เอาไม่ทัน
เอาไม่ทัน นี่ ได้หนึ่งตัวหนึ่งแต้มแล้ว
ตอนที่น้ำไม่ขุ่น โอ้โหไม้หาเอ้ย
เรียบร้อยได้อีกหนึ่งตัวค่ะทุกคนปลาดุกนะคะ ปลาดุกนา น้ำถ้าเกิดน้ำใสมันจะเห็นแล้วมันจะช้อนได้
เฮ้ยได้ปลาเล็กด้วย
ได้ปลาขยงด้วย ระวัง
ปลาขยงเราปล่อยนะครับเราไม่เอา
นี่ค่ะ ถือว่าไซส์สวยอยู่นะคะ
แยงครับ
ปลาขยง โอ้ ตัวสวยอยู่
เอาไหม
เอา
ฝูงเลย
ปลาขยงเหรอ
ดูปลาซิวดิ
ตัวใหญ่เหรอปลาซิวเลยดิ้นขนาดนั้น โอ้โห ป๊าด
จับเอาดิ
ยกขึ้น ทุกคนดูปลาซิว โอ้ ตัวเท่ากับมือ
น้ำน่าจะไม่หายขุ่นแล้วเนาะ เดี๋ยวจะลอง ตักมั่วนะครับ
โอ้ยโอ้ย ไปไหนแล้ว หายไปแล้ว ตัวใหญ่ มั่วตักมั่วเลย เจอตัว หายไปไหนแล้วนะคะ ตัวเบลอเลย
มันไม่ทันเขานะครับ
ไม่เจอนะคะ ตัวใหญ่
ไม่ทันเขาครับ
จะมีหลุดติดเข้ามาไหมนะคะ เพราะปลาอย่างอื่นจะไม่เข้ามาก็จะมีแต่ปลาดุก นี่นี่อีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย เข้าเว้ย
เข้า นี่ค่ะ
ได้ครับ วันนี้3แต้มสบายสบาย แต่ตัวใหญ่นะครับ
ค่ะ
ตัวเท่าแขนที่เราเจอไม่ได้
ตัวใหญ่หาย น้ำมันเยอะด้วย ติดตะข่าย โอ้ยระวัง
นี่ครับ 3ตัวครับ
3แต้ม
โอเคครับ กลับบ้าน
นะคะต่อไปนี้คือภารกิจช้อนรองเท้า รองเท้าลอยเข้าไปข้างในแล้วนะคะ มาแล้วรองเท้า รองเท้าหาย
<laughs> ช้างไปเที่ยวมา
<laughs>